เอกสิทธิ์ไทยรัฐครับผู้กำกับฮาลาบาลาป่าจิตหลุด
ครับ
ผมไม่เคยได้ยินชื่อป่าฮาลาบาลามาก่อนจนกระทั่งไป search หาข้อมูลตอนที่จะเอามาเขียนหนังสยองขวัญแล้วพบว่าเฮ้ยมันมีป่าชื่อนี้มันเป็นป่าที่แบบอุดมสมบูรณ์สุดๆอยู่ทางภาคใต้ของเรา มันมีเรื่องราวที่ลึกลับ
ต้องย้อนกลับไปตอนที่พี่เอกสิทธิ์มาเล่าเรื่องฮาลาบาลาเมื่อปีที่แล้วหนึ่งคือเอาจริงๆเราไม่เคยรู้จักป่าฮาลาบาลานะแล้วพอแกพูดแล้วแกก็เล่าให้ฟังว่ามีตำนานชนเผ่ากินคนถูกฆ่าฝังหมกอยู่ในป่าเฮ้ยมันว้าวเนี่ยประโยคที่หนึ่งแล้วอะเรารู้สึกว่าชื่อฮาลาบาลามันเป็นอะไรที่เรามองเห็น story ข้างในมันเต็มไปหมดเลยแล้วมันบวกกับการที่แกเป็น King of Manga สยองขวัญเนาะแกก็จะมีดีไซน์ character อะไรต่างๆตัวการ์ตูนที่แกวาดอะไรเงี้ยซึ่งเราเห็นแล้วแบบโอ้โหอันนี้มันเป็นอะไรที่น่าสนใจนะสำหรับหนังไทยอะไรเงี้ย
แล้วก็องค์ประกอบด้านภาพด้านการออกแบบความสยองขวัญที่พี่เอกสิทธิ์ใส่มาเนี่ยเรารู้สึกว่ามันไม่บรรยะบรรยังอ่ะมันอัดต่อเนื่องให้คนดูดูแล้วรู้สึกว่าตื่นเต้นตลอดเวลา
ประเด็นของฮาลาบาลาเองก็เป็นอีกอันหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจการพูดถึงการกลืนกินนะครับซึ่งตัวแทนก็คือเป็นตัวของป่าเองหรือว่าจะพูดถึงเรื่องของการกำจัดเรื่องของปีศาจทั้งภายในภายนอก
รู้จักพี่เอกจากการที่เขาเป็นนักวาดการ์ตูน ซึ่งเส้นเขาแบบชัดเจนมากเลยเขาจะมีความแบบสัตว์ประหลาด และมีความสยองอยู่อะไรเงี้ย อันนี้คือยังไม่เคยเจอเขาเลยนะครับ รู้จักแค่ชื่อ สักพักก็ค่อยๆมารู้จักเขาในฐานะคนเขียนบท พวกบอดี้ศพ19พวก13เกมสยองอะไรเงี้ย มันก็จะมีความแบบเหมือนเป็น thriller ที่มีความสัตว์ประหลาดสัตว์ประหลาดนิดนึงอยู่ ได้มาติดตามเขาอีกทีนึงคือได้เห็นเขาในอังคารคลุมโปงครับ ก็กึ่งๆผีๆสัตว์ประหลาดอยู่อะไรเงี้ย ก็เลยรู้สึกเฮ้ยคนคนนี้เขาเป็นคนที่ชอบอะไรในทางนี้มากจริงๆเนาะ อันนี้คือมันเป็นหนังเรื่องแรกของเขาด้วย แล้วก็เป็นทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาชอบเหมือนมารวมกันในโปรเจกต์เนี้ย ก็รู้สึกว่าคนคนนี้น่าจะทำมันออกมาได้ดี เพราะมันเป็นสิ่งที่เขารักนะครับ
เราชอบหนัง ที่เขาทำหลายเรื่องมากเลยอะไรเงี้ยเพราะหนูเป็นคนชอบดูแบบหนังผีอะไรพวกนี้อยู่แล้วอะไร
มันเป็นครั้งแรกที่เราได้เขียนแล้วก็ถ่ายทำมันจริงๆแล้วได้เจอทีมงานผมว่าผมบ้าแล้วแต่ว่าผมเจอทีมงานในกองผมบ้ามากกว่าผมอีกครับมันเหมือนรวมคนบ้าแล้วก็ทำเรื่องบ้าๆไปด้วยกันรู้สึกว่ามันโคตรมันเลยครับ